สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ที่มาฟังการวางแผนเทรดประจำวันที่ อ่า ห้า ธันวา เอ้ย มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ พี่ๆคนไหนมาแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ทักทายนะครับ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Miracle Trade Academy ด้วยนะครับ อ่ะ มากันหรือยัง สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะ ทั้งสองช่องทาง ทั้งทางช่อง Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้เราก็ไลฟ์สดผ่านสองช่องทางเหมือนเดิม ใครสะดวกช่องทางไหนก็ รับชมรับฟังกันได้เลย นะครับ สวัสดีพี่เก๋ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนด้วยนะ <laughs> พี่เก๋ จะปีเดิมหรือปีใหม่นะครับ ก็ที่หนึ่งเหมือนเดิม <laughs> อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา วางแผนกันดีกว่า แต่ เอ่อ ก่อนไปวางแผนเรามีจุดเข้าไหม น่าจะมีนะ นี่ไง เป็นไงครับทุกคน แผนนี้ผมให้ไว้เมื่อวันพุธ นะครับ แผนนี้ผมให้ไว้เมื่อวันพุธ อืม ซึ่งจุดบายตรงนี้นะครับ ราคาเนี่ยมาจิ้มเสร็จปุ๊บ แล้วก็ดึงตัวขึ้นไปเลย ส่วนจุดเซลล์ตรงนี้นะครับ เอาไม่อยู่ เพราะว่าด้วยความที่ตรงนี้มันมีแรงบายเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พอราคามาถึงเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันเข้ามาเต็มแท่งเลย พอมันเข้ามาเต็มแท่งนะครับ แท่งถัดมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อ ซึ่งตรงนี้มันก็ขึ้นไปต่อจริงนะครับ พอขึ้นไปต่อเสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันก็เกิดการย่อตัวลงมา เพราะว่ามันมีกลุ่มนักลงทุนเนี่ยที่คิดว่า เอ้ย ตรงนี้ขึ้นไปสร้างไฮใหม่แล้วนะครับ ราคามันน่าจะ เอ่อ ทุบลงมาได้แล้ว มันก็เกิดการทุบลงมาได้นิดนึงสุดท้ายมันก็มาอยู่ในฝั่งของคนที่คิดว่าทองเนี่ยมันจะขึ้นต่อนะมันขึ้นไปมันก็ขึ้นไปสร้าง all time high ใหม่ได้ในที่สุดในรูปแบบนี้ นะครับ อืมแล้วก็ สิ่งที่มันมันมันคมไปกว่านั้นก็คือทุกคนดูครับ อันเนี้ยไม่ใช่ว่าผมจะมาเขียนให้ทุกคนดูแบบวันนี้นะทุกคน เลขเนี้ยผมเขียนให้ตั้งแต่วันนู้น วันไหนวันที่มันฉีกตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยวัน วันที่มันชนะตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยผมเริ่มเขียนให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองธันวา นะครับผมเริ่มเขียนให้วันที่ยี่สิบสองธันวาแล้วราคาเนี่ยมันมาทุบวันที่ยี่สิบเก้าธันวานะครับอืมก็มาทุบตามตัวเลขที่ผมบอกไว้เลยประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้ตัวเลขนี้ไม่ได้มาจากไหนทุกคนมาจากค่าของฟิโบนะครับอืมทุกคนอาจจะมองว่ามันกว้างใช่ไหมแต่ว่าก็นั่นแหละด้วยความที่กรอบมันกว้างอ่ะเดี๋ยวผมตีให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกัน ด้วยความที่กรอบมันกว้างครับอืม เนี่ยด้วยความที่กรอบมันกว้างผมใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ตรงเนี้ยมันเป็นระยะยืดของของกราฟนะครับมันมีโอกาสที่จะมาถึงตรงนี้ อืมก็พอมาถึงเสร็จปุ๊บมันก็เกิดการทุบตัวลงมาเลย นะครับถามว่ามี confirm ฝั่ง sell ลงมาไหมมีนะครับใครที่เป็นสาย confirm เนี่ยชุดนี้มี confirm sell ลงมาด้วยนะครับ confirm sell ที่เราเห็นก็คือจะเป็นโครงสร้าง คิว เอ็ม sell ในรูปแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ confirm sell ที่เราจะได้ sell มันลงมาสังเกตได้เลยว่าตอนจังหวะที่มันลงตอนจังหวะที่มันสร้าง คิว เอ็ม นะครับโมเมนตัมเนี่ยเขาวิ่งมาอยู่ฝั่ง sell ไปที่เรียบร้อยแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะ sell จากบริเวณจุดตรงนี้ลงมาได้นะครับนี่ก็เป็นจุดที่เราสามารถ sell ลงมาได้นะครับทุกคนอ่ะ ทีนี้เรามาดูหน้างานกันบ้างนะครับหน้างานเนี่ยถามว่า จุดที่ผมให้ไว้ในอดีตเนี่ยมันใช้ได้ไหม อ่ะทุกคนดูตรงนี้นะ ทุกคนดูตรงนี้ เลขเนี้ยผมน่าจะเขียนไว้ให้ก็ก็น่าจะนานแล้วสี่สองเก้าแปดเห็นไหมครับว่าโซนตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่รับออเดอร์อยู่เห็นไหม สวัสดีพี่ดาด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่พี่ดาด้วยนะครับ <laughs> อ่าตรงนี้เป็นโซนที่ที่ เอ่อ ผมตีไว้นะครับซึ่งราคามันมาถึงเนี่ยมันก็เกิดการ reject ขึ้นไปเลยส่วน confirm ที่ใช้นะครับก็คือมันเป็น อ่า classic divergence ในบริเวณตรงนี้ใน time frame สี่ชั่วโมงอืมมันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมันเกิดการดันตัวขึ้นมานะครับมันเป็นโซนที่ที่เราอ่ากางไว้เมื่อ เมื่อไหร่ น่าจะตั้งแต่ตอนช่วง ช่วงก่อนคริสต์มาสนะครับอืมสรุปสรุปแล้วราคาก็ลงมาใช้ช่วงปีใหม่แล้วก็เด้งขึ้นมาเลย เห็นไหมทุกคนขนาดขนาดไม่ได้มาไลฟ์สดนะโซนเก่ายังทำงาน <laughs> อ่ะโอเคก็เป็นเป็นจุดเข้าของที่เรา ตีกันไว้เมื่อครั้งก่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาวางแผนนี้กันว่าวันนี้แผนของเราจะรอยังไงดีนะครับแล้วก็แผนเดือนนี้เนี่ยที่เป็นเดือนใหม่ปีใหม่เนี่ยเราจะเทรดหน้าไหนกันดีนะครับสวัสดีพี่แหม่มด้วยนะครับ <laughs> กำไรทั้งปีเลยใช่ไหม จริงๆกำกำไรจริงนะทุกคนคือแค่ มาดูโซนหน้าเพจอะแล้วแบบไปตัดสินใจการเข้าเทรด อ่าไปไปตัดสินใจเข้าเทรดเองในโซนที่ให้ไว้อะมันก็กำไรค่อนข้างที่เยอะนะ เออทั้งทั้งผมทั้งครูแหม่มมาไลฟ์สดวางแผนไอ้วางโซนให้เนี่ย ผมมองว่า win rate มัน win rate ของโซนไหนที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย อืมอยู่ที่ว่าจังหวะตัดสินใจเข้าเทรดของเราเนี่ยมันมันจะคมมากน้อยขนาดไหนแค่นั้นเอง นะครับอ่ะเรามาดูที่ time frame month กันก่อน time frame month นะครับสร้างแท่งเทียนที่น่าสนใจขึ้นมาหนึ่งแท่งนั่นก็คือแท่งนี้นะครับเป็นแท่ง เอ่อ shooting star นะครับ สร้างเป็นแท่ง shooting star มาแต่ว่าดันมาสร้างในบริเวณที่ไม่มี supply ในในการคุมหัวอยู่นะครับนั่นหมายถึงว่าแท่งนี้ผมก็มองว่ามันเป็นแท่งเทียนหนึ่งแท่ง นะครับถามว่ามีโอกาสลงไหมก็มีโอกาสลงจากที่แท่งเทียนเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสขึ้นด้วยจาก โมเมนตัมที่เขากำลังค้างอยู่ในตอนนี้ นะครับเห็นไหมครับว่าโมเมนตัมเนี่ยเขากำลังลอยแบบสุดๆเลยโมเมนตัมของ time frame month เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสาม แสดงว่าแรง buy เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องรอดูว่าในบริเวณตรงเนี้ยใน time frame week หรือ time frame day เนี่ยนะครับชุดของตรงเนี้ยมันจะขึ้นต่อได้ไหมหรือมันจะอยากลงมาย่อลงมาก่อนแล้วก็เพื่อเก็บแรงขึ้นต่ออันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูใน time frame เล็กนะครับว่า time frame เล็กเนี่ยจะเอายังไง โอเคนะ เรามาดูที่ time frame week กันนะครับ time frame week เนี่ยก็ สร้างสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่าง นะครับคือ time frame month เราเห็นเป็น price action ใน time ในใน time frame month แล้วใช่ไหมที่เป็นแท่ง shooting star ใช่ไหมครับ ใน time frame week เนี่ยก็สร้างเหมือนกันครับ สร้างเป็นแท่ง engulfing อ่าเป็น price action engulfing นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว time frame month กับ time frame week เนี่ยมันมี price action ฝั่ง sell ลงมาแต่ price action ตรงนี้มันมันดันไม่มี supply หรือว่าเป็นจุดของรายใหญ่อยู่บริเวณตรงนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วตัวมันเนี่ยมันต้องช่วยตัวเอง อืมต้องช่วยตัวมันเองเราต้องไปดูว่าตัวมันเองเนี่ยมันจะอยากลงมาได้หรือเปล่าและทีเนี้ยเราก็มีหน้าที่แค่ว่าเรามาวางแผนไว้ว่าอ่าถ้ามันลงมามันจะลงมาได้ถึงไหนนะครับอันดับแรกเลยจะมี demand ก้อนนี้ทุกคน demand ก้อนนี้นะครับเป็น rally base rally เป็น order block ด้วยแล้วก็มี liquidity อยู่บริเวณตรงนี้ด้วยมันก็จะเป็นหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับที่เราจะรอเข้า order buy อ่าขึ้นไปตามแรงของโมเมนตัมที่มันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับและทีนี้ถ้ามันหลุดโซน demand ก้อนนี้ลงมานะครับมันก็ยังมีอีกสองก้อนนั่นก็คือตรงเนี้ยก็เป็น order block เช่นเดียวกันนะครับและล่างสุดตรงนี้จะกลายเป็น โอ โอ เอ็ม อันนี้คือสามจุดทั้งหมดนะครับที่จะเป็นจุดที่เราจะรอเข้า order buy ของ time frame week แต่ทุกคนดูนะโซนพวกนี้มันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแต่ละโซนเนี่ยโอ้โหหลักหมื่นจุดเลย <laughs> เออมันเป็นหลักหมื่นจุดเลยเดี๋ยวโซนพวกนี้เราจะไปใส่ตัวเลขกันอีกทีใน time frame day หรือ time frame สี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับมันจะได้ โซนที่มัน แคบ แคบขึ้นแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใน time frame day กันเลย time frame day นะครับ จากที่เราวิเคราะห์จาก time frame week time frame month มาแล้วใช่ไหมครับว่ามันมี price action ฝั่ง sell มันมีโอกาสที่จะลง แต่มันมันต้องใช้ ตัวช่วยหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่จะทำให้ราคามันลงไปได้ อพอเรามาดูที่ time frame day เนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าตรงนี้ ตรงนี้นะครับ มันมี แท่งที่เกิดการทิ้งตัวลงมาใช่ไหมครับ เป็นแท่ง imbalance พอตรงนี้เป็นแท่ง imbalance ใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าชุดนี้มันจะกลายเป็น fair value gap อ่าตรงนี้เป็นกลายกลายเป็น fair value gap นะ แล้วตรงนี้มันเป็น supply ใช่ไหม supply ที่มีมีผลงานก็คือสามารถที่จะทำลาย rally base rally ชุดนี้ลงมาได้นะครับ ก็เลยได้ตรงนี้เป็น supply ที่เราจะรอ sell ซึ่ง การที่มันจะลงมาของ time frame week เนี่ยอ่ะผมขอย้อนกลับมาที่ time frame week นะ การที่มันจะลงมาได้นะครับ มันมี สอง แบบคือมันลงจากตรงเนี้ยที่มันอยู่เลย หรือมันจะเด้งขึ้นไปก่อนเพื่อหาจุด sell แล้วค่อยลง อันนี้คือจุดที่มันจะลงได้ของ time frame week นะครับแต่เราต้องไม่ลืมหน้า buy นะทุกคน เพราะว่าโมเมนตัมเนี่ยมันยังคงอยู่หน้า buy อยู่ อืมคือตอนนี้มันมีทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell เนี่ยเกิดการต่อสู้กันอยู่ นะครับ ตัวที่มันเป็นพระเอกเนี่ยมันจะเป็น time frame เล็กมากๆว่ามันจะสร้าง confirm ฝั่งไหนนะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะตีโซนดักมันเอาไว้ว่า ถ้ามันมาถึงตรงนี้มันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นหรือว่าเด้งลงหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเค เรามาดูที่ time frame day นะครับ time frame day เนี่ยเราได้ supply ก้อนนี้ขึ้นมา ซึ่งมันจะกลายเป็น supply โอ เอ็ม นะครับ แต่ตรงเนี้ยให้ระมัดระวังนิดนึงก็คือว่า ชุดนี้ นะครับโมเมนตัมเนี่ยมันไม่ได้หลุดลงมาต่ำกว่า ห้าสิบ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันขึ้นมา retest ตรงนี้หนึ่งรอบนะครับ ถ้าตรงนี้มันไม่มี confirm ฝั่ง sell ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง หรือ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ บริเวณตรงเนี้ยมันจะเกิดการ sideway นิดนึง แล้วมันก็จะขึ้นต่อในรูปแบบนี้ เพราะว่าแรง buy เขาเนี่ยยังเหลือเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นหน้า sell ตอนนี้ผมก็ยังมองว่ายังคงเป็นหน้าที่เสียเปรียบอยู่ อืมด้วยความที่หน้างานแรง buy มันเข้ามาเยอะนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีแท่ง price action ของ time frame month และ time frame week เข้ามาก็ตาม เพราะฉะนั้น นะครับ เดี๋ยวเราต้อง ไปดูใน time frame ที่มันเล็กกว่านี้ว่า time frame ที่เล็กกว่านี้เขาอยากจะขึ้นหรือว่าเขาอยากจะลงนะครับ แต่ว่าใน time frame day เนี่ย ผมมองว่ามันมันยังอยากจะขึ้นต่อแล้วกัน นะครับ ด้วยความที่ตรงนี้ใช่ไหมเขาลงมาเคลียร์ liquidity ชุดนี้ของ time frame day อ่ะแล้วก็มาใช้โซน rally base rally ตรงนี้ของ time frame day ที่จะดันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เหตุผลที่ผมเลือก supply ก้อนนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเอาการเคลื่อนที่ของราคามาวิเคราะห์ ตรงนี้จะเป็น demand ของ time frame day มันก็มีโอกาสที่จะวิ่งมาหา supply ของ time frame day ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อยู่ที่ว่า supply ของ time frame day ตรงนี้ มันจะมี confirm sell ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงหรือเปล่า นะครับอ่ะทีนี้ ข้างล่างนะครับในกรณีที่มันหลุดลงมา สมมุติว่ามันหลุดลงมาเนี่ยจากก้อนใหญ่ๆของ time frame month ใช่ไหมครับของ time frame month time frame week เนี่ยใน time frame day เราสามารถที่จะย่อยเหลือแค่บริเวณตรงนี้ได้นะผมเอาเหลือแค่นี้แล้วกัน นะครับถ้ามันลงมาเราก็จะรอ buy ที่บริเวณ demand ก้อนนี้เดี๋ยวตัวเลขโซนเนี่ยผมจะไปใส่ใน time frame หนึ่งชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงกันอีกหนึ่งทีนะครับอันนี้ผมให้ดูภาพรวมก่อนว่ากราฟมันมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนได้บ้างใน time frame ใหญ่ นะครับ โอเคเรามาดูที่ time frame สี่ชั่วโมงก่อนเลย time frame สี่ชั่วโมงนะครับเรา เห็นภาพใหญ่ละเรามาดูภาพแคบลงมาบ้างนะครับภาพแคบลงมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือ supply ก้อนนี้มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับมันสามารถที่จะแบ่งได้สองตัวก็คือมี drop base drop ชุดนี้กับ โอ เอ็ม ข้างบนที่เรามองกันไว้ นะครับแล้วทุกคนสังเกตได้เลยว่าตรงนี้มันกลายเป็นอะไรครับ มันเป็น sideway ใช่ไหม พอมันเป็น sideway ครับเรารอแค่อย่างเดียวทุกคนรอให้ราคาเนี่ยมันดีดออกจากกรอบ ถ้าดีดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า supply สองก้อนเนี่ยจะเป็นตัวที่เราจะรอเข้า order sell ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับอะไรครับสอดคล้องกับ week สอดคล้องกับ month ใช่ไหมอืมเนี่ยการที่เราจะ sell ตรงนี้มันจะเป็น อ่าเป็นเป็นการสอดคล้องกับ week กับ month นะแต่ตรงเนี้ยเราต้องรอ confirm ให้ดีเลยว่ามันจะมี confirm หรือเปล่าเพราะว่าเห็นไหมครับว่าถ้าราคามันเด้งขึ้นมา โมเมนตัมสี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะวิ่งขึ้นมาด้วย พอโมเมนตัมสี่ชั่วโมงมันวิ่งขึ้นมาใช่ไหมครับตรงเนี้ยมันอาจจะ sell ลงมาได้แต่มันอาจจะได้แค่ย่อแบบนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อแบบนี้ตามแรงของโมเมนตัม อ่าไม่ใช่ว่าตรงนี้มัน sell ไม่ได้นะทุกคนมันแค่มีข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังก็คือไม่ไม่ใช่ว่าเราต้องงดเทรดเราเทรดได้แต่เราต้องระมัดระวังให้มันมากขึ้นแค่นั้นเอง นะครับตรงนี้ก็ให้รอ confirm sell ส่วนถ้าราคามันดีดลงมาสมมติว่าตรงเนี้ยอ่าสมมติว่าตรงนี้มัน sideway แล้วมันดีดลงมาใช่ไหมครับผมมองว่าชุดตรงนี้มันจะกลายเป็น liquidity ทั้งหมดเลยซึ่งเรามองไว้อยู่แล้วว่ามันจะเป็น liquidity ใน time frame อ่า month ใช่ไหม time frame week time frame month ใช่ไหมตรงเนี้ย ผมก็เลยมองว่าถ้ามันลงมานะ มันจะมีกลุ่มของ demand ตรงนี้ นะครับมันจะมีกลุ่มของ demand ตรงนี้ที่จะรอรับออเดอร์อยู่ตรงนี้ผมให้ไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ ตรงนี้มีแท่ง imbalance เราก็ตีไว้ก่อน นะครับ อืม ตรงนี้มันไม่มีผลงานแต่อาจจะมีผลงานใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็ได้แต่ว่าเอาตรงนี้ไว้ก่อนนะครับตรงนี้ตีไว้ก่อน อ่ะถ้ามันหลุดลงมาผมมองว่า demand ก้อนนี้น่าสนใจ นะครับอืมอันนี้ก็คือความเป็นไปได้ของ time frame สี่ชั่วโมงก็คือถ้าขึ้นมาเราจะรอ sell ตรงนี้ก่อน sell ในจังหวะแรกนะ อ่ะแล้วตรงเนี้ยถ้ามันลงมา ถ้ามันลงมาเราจะรอ buy ตรงนี้ในจังหวะแรก นะครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นจังหวะแรกเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าพอมันลงมา retest กรอบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปได้สองทิศทางก็คือ ถ้าขึ้นมาถ้าเบรกขึ้นแล้วลงมา retest ตรงเนี้ยมันจะมีทางแยกก็คือจะขึ้นต่อหรือจะลงต่อ อันนี้เราต้องไปตัดสินใจหน้างานกันอีกที แต่ว่าจังหวะที่มันแน่นอนเนี่ยมันจะเป็นจุดตรงนี้นะครับ เมื่อราคาขึ้นมาถึงเราแค่รอ confirm แล้วก็ sell มันลงมา และเก็บในจุดที่มันปลอดภัย นะครับอ่ะอันนี้คือภาพใหญ่ใน time frame สี่ชั่วโมงเดี๋ยวผมพาไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงเลยว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันมันมีอะไรที่ อ่า ชัดกว่านี้หรือเปล่านะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง ตรงนี้ผมขอแยกเป็นสองโซนนะ เพราะว่า ถ้าทุกคนดูนะ ตรงเนี้ยโซนมันจะประมาณ สี่พัน กว่าจุดเลย ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอย่อยโซน จริงๆจะตีรวมก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลย แต่ว่าตรงนี้ผมขอย่อยแล้วกันว่าผมจะเอาเป็นสองโซนนะครับ นั่นก็คือ drop ไป drop ข้างบนกับ drop ไป drop ข้างล่าง นะครับ โซนนี้จะอยู่ที่ สี่สี่แปดแปด ถึง สี่สี่เจ็ดหนึ่ง และโซนข้างล่างอยู่ที่ สี่สี่หกเจ็ด ถึง สี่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  อ้าว โซนพี่เต้นี่นะ <laughs> ไม่รู้พี่เต้เข้ามาหรือเปล่า เมื่อกี้โทรหาผมอยู่นะครับว่าจะเก็บ ที พี ที่ สี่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  <laughs> อ่ะ โอเค นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ถ้าราคามันพุ่งขึ้นมานะครับ จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะรอเข้า order sell อืม จะเป็นจุดที่เราจะรอเข้า order sell ส่วนชุดที่อยู่ปัจจุบันตรงนี้นะครับ ดูเหมือนว่าโมเมนตัมเนี่ยจะอยู่ฝั่ง buy และกรอบ sideway ตรงเนี้ยราคามันน่าจะดีขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำใน time frame เล็กก็คือ รอให้ตรงนี้มันมีแท่ง imbalance ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราจะอ่ารอให้ราคาย่อแล้วเราก็จะ buy มันขึ้นไป แล้วค่อยมาระมัดระวัง sell เนี่ยในบริเวณสอง supply ตรงนี้ที่ผมให้ไว้นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทุบตัวลงมาของราคา นะครับจากตรงนี้นะอืมแต่ระหว่างทาง นะระหว่างทางชุดตรงนี้เนี่ยถ้ามันพุ่งขึ้นมาเราก็จะรอเล่นย่อ buy ย่อ buy เรื่อยๆ แล้วก็มามา อ่าเลิก buy แล้วหาหน้า sell เนี่ยในบริเวณ supply ก้อนนี้ นะครับ อ่ะโอเค แล้วในกรณีที่ตรงนี้ราคามันติดกรอบใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมว่าราคามันติดกรอบแล้วมันยังยังไม่สามารถที่ยืนกรอบได้ นะครับ ผมมองว่าถ้าราคาลงมาแล้วมีโอกาสที่จะลงมา retest ตรงนี้ อืมมีโอกาสที่จะลงมา retest ตรงนี้แล้วก็ เด้งขึ้นไปอีกหนึ่งรอบก็ได้ เพราะว่าด้วยความที่ราคามันยังไม่หลุดกรอบใช่ไหมบางทีมันอาจจะมาสร้างกรอบตรงนี้ใหม่ ก็เป็นได้นะครับ ก็ให้รอ buy ชุดตรงนี้แล้วกันอ่ะทุกคนพิมพ์มานะครับอยู่ที่ประมาณ สี่ สาม สาม หนึ่ง จริงๆเอาสามศูนย์ก็ได้นะ สี่สามสามศูนย์ นะ สี่สามสามศูนย์ นะครับ สี่สามสามศูนย์ นะ อืม ประมาณ สี่สามสามศูนย์ ถ้าจะเอาเป็นโซนก็ สี่สามสามสาม ถึง สี่สามศูนย์เก้า อืม โซนตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะรอเข้า order buy นะครับ อืม ผมว่าก็น่าจะได้ภาพเล่นทั้งวันแล้วนะวันนี้ ก็คือว่า ถ้าราคาลงมาตรงนี้นะครับ เราจะรอเข้า order buy แต่ถ้าราคาพุ่งขึ้นไป อ่า ตรงเนี้ยเราจะรอให้ราคาย่อ แล้วเราก็จะ buy ขึ้นไป แล้วก็ค่อยมารอ sell ที่บริเวณสอง supply ก้อนนี้ อันนี้คือแผนของวันนี้ นะครับ ผมมองไว้แบบนี้แล้วกัน โอเคนะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแผนภาคบ่ายกันบ้างว่าภาคบ่ายเนี่ยเราจะเล่นกันยังไงดี นะครับ เอ่อ ภาคบ่ายถ้าเรามองตรงนี้นะครับ อย่าลืมว่าตรงนี้มันยังมีโครงสร้างของ คิว เอ็ม วาย อยู่ที่ยังไม่ลงมาใช้ นะ ผมมองว่าถ้าราคามันจะลงมาใช้นะ อาจจะลงมาใช้ที่บริเวณ demand ตรงนี้ นะตรงนี้มันแบ่งเป็นสองก้อนนะครับ ผมนั่งร้อนแต่เช้านั่นแหละก้อนนี้ <laughs> นี่สองก้อนนี้ผมนั่งร้อนแต่เช้านะครับ เขาไม่ลงมาสักที นะครับ ก็เอ่อถ้าแผนเล่นตอนเช้านะ ผมมองว่า demand ก้อนนี้น่าสนใจ เพราะว่า เอ่อคือด้วยความที่ตรงนี้มันมี คิว เอ็ม วาย ใช่ไหมตรงนี้มี คิว เอ็ม วาย อยู่แล้วมันยังไม่ลงมาใช้เนี่ย แล้ว ตรงนี้มันมี liquidity อยู่ ผมมองว่าถ้ามันลงมาตรงนี้นะครับ มันอาจจะเป็นจุด buy ขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับ ด้วยความที่โมเมนตัมของ time frame หนึ่งชั่วโมงและ สิบห้า นาทีเนี่ยยังอยู่ฝั่ง buy แล้วตรงนี้ถ้ามันลงมานะผมมองว่าน่าจะเป็นตัวที่ส่งราคาขึ้นไป แบบนี้ก็ได้นะครับ จุด buy ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สามเจ็ดเก้า ถึง สี่สามเจ็ดศูนย์ นะครับ และ ข้างล่างตรงนี้อยู่ที่ สี่สามหกหก ถึง สี่สามห้าสี่ นะครับ สองจุดนี้รอ confirm buy ใน time frame หนึ่ง นาทีและ ห้า นาทีนะครับ อันนี้เรา confirm buy นะ ถ้าไม่มี confirm buy นะครับ ชุดตรงนี้มันจะกลายเป็น liquidity ทั้งหมด ชุดตรงนี้มันจะกลายเป็น liquidity ทั้งหมดแล้ว เราจะมารอ buy ชุดข้างหน้าตรงนี้แทน นะครับ โอเคไหม อ่า แต่วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็อ่ะในในกรณีที่มันดีดขึ้นไปนะทุกคน ในกรณีที่มันดีดขึ้นไปเนี่ยชุดนี้เราจะเล่น เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่งต่อในรูปแบบนี้นะครับ ก็รอย่อ buy เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละ นะครับ โอเคนะ อืม โอเค ประมาณนี้น่าจะครบละ อ่ะ เดี๋ยว วันนี้ก็เท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพฤหัส ส่วนใครที่เป็น เอฟ ซี ครูแหม่มนะครับ ก็รอพรุ่งนี้ได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูแหม่มจะมาไลฟ์สดนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ